สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา สิบแปด นาฬิกาถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ และโกสปอร์ตนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง ทู ยี่สิบสี่ มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านจำนวน สี่ คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สี่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด วี ไอ พี ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่า อันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะคะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดค่ะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่าคู่มวยทั้งสี่คู่วันนี้ที่จะนำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกัน มีใครชกกับใครบ้างนะคะ เปิดหัวกันที่คู่แรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยนะคะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัย วัย สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ สี่สิบแปด กิโลนะคะ ชกมวยมาก็ เจ็ดสิบ กว่าไฟต์แล้วนะ สามไฟต์หลังนะคะ แพ้คะแนนตีเล็กมรวมใจเพื่อนเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่พัทลุงค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลนะคะ แพ้คะแนนจงอางดำสิงห์มาวินเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่กองทัพอากาศค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะ แพ้น็อกยกสองตีเล็กมรวมใจเพื่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อย ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดพัทลุงนะคะวัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตอแย้มสวนนะคะ ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าไฟท์ค่ะน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบ กิโลนะคะสามไฟท์หลังแพ้คะแนนเพชรนครเกียรติธงยศเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่กองทัพอากาศนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ค่ะเสมอหนุมานสขนิดคลองสามวาเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่กองทัพอากาศค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง ปอนด์นะคะและล่าสุดชนะน็อกยกสี่เหนือปัตภีบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่หนึ่งกันนะคะพันโทพีเคก็เป็นแฝดน้องของพันเอกนะคะเป็นมวยประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องวงในล็อกรัดตีปล้ำตีแข็งแกร่งรวดเร็วเหลี่ยมเหลี่ยมเชิงดีนะคะในขณะที่ทางฝั่งของเจ้าสิงห์ชนะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปล้ำตีแข็งแกร่งมวยคู่นี้นะคะทางฝั่งของเจ้าพันโทเนี่ยเทียบกับพันเอกเนี่ยพันโทเนี่ยจะด้อยกว่าพันเอกนี่จะเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะคะพันโทเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ดีนะคะแล้วก็พอโดนอาวุธหนักแรงเนี่ยจะยอมเอาง่ายๆมองได้ในไฟล่าสุดที่เจอกับเจ้าตีเล็กเนี่ยขึ้นมาเนี่ยราคาเป็นต่อหลายหนึ่งแล้วนะคะ จับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้นะคะปล่อยตัวขึ้นไปในยกอ่าวันนั้นอะในยกที่สองอะ ทางฝั่งตีเล็กรัวหมัดปั๊บเดียวทางฝั่งเจ้า พันโทก็ ร่วงกองกับพื้นเลยนะวันนี้มาเจอคู่ชกอย่างเจ้าสิงห์ชนะซึ่งเป็นมวย กระดูกดีกว่านะคะวันนี้ต่อยที่เวทร้อยสองก็มองว่าความได้เปรียบอยู่ทางฝั่งสิงห์ชนะนะคะเพราะว่าน้ำหนัก เวทที่ปล่อยมากกว่า ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกกลับมาใหม่ มาอยู่ในแผนการสร้างการการจัดการทำใหม่ของค่ายมวยต่อแย้มสวนแหละนะคะอันนี้ก็เป็นค่ายมวยที่อยู่ในแผนการสร้างแผนการดูแลของทีมงานผู้ช่วยโปรโมเตอร์ก็คือสิทธิ์ปากพนังนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามฟอร์มอ่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยโดดเด่นเลยสำหรับทั้งเจ้าสิงห์ชนะสามารถน็อกอ่านักชกรุ่นน้องอย่างเจ้าเหนือปัตภีได้มวยคู่นี้มองเทียบกัน อาจจะเปรียบเทียบกันก็คืออยู่ที่กระดูกนั่นเองนะคะเหมือนกับทางเจ้าพันโทเตะไปจะเจ็บเองอะ่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมองว่าเจ้าพันโทเนี่ยเป็นมวยที่แพ้มวยกระดูกนะคะ เทียบชั้นกระดูกสิงห์ชนะดีกว่าแน่นอนนะสำหรับมวยคู่นี้นะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะคะสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะจะชนะเจ้าพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยค่ะไปกันที่คู่ที่สองของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะฉลามดำรองแปะสำนักบกพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะคะนักชกจากกัมพูชาค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโหน่งบางทรายที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วัย สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ชกมวยมา เจ็ดสิบ กว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบหก กิโลนะคะ สามไฟต์หลังนะคะชนะคะแนนเพชรต่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะคะ ชนะคะแนนเพชรเดือดออุดอุดรเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่โคราช ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะแพ้คะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ นมเปรี้ยว พี เค แสนชัยมวยไทยค่ะ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยนะคะ โอ้โห ชกมวยมาก็เป็นร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะ สามไฟต์หลังก็ชนะคะแนนทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกสาม นะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี หกสี่ นะคะ ที่ช่องเจ็ดสีค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ และก็ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หกห้า ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์นะคะวันนั้นชกไว้ที่ศึกจิตรเมืองนนท์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สองกันนะคะ ฉลามดำรองแปะสำนักบกหรือว่าแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์นะคะ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแข้งซ้ายแรงหลักเหลี่ยมดีสภาสภาพร่างกายก็ถือว่าได้ชกอยู่สม่ำเสมอนะคะ ในขณะที่คู่ชกวันนี้เจ้านมเปรี้ยว พี เค แสนชัย ดีกรีแชมป์ช่องเจ็ดสีและเวทีลุมพินีนะคะ หยุดหายไปนานเลย ต่อยไว้เมื่อล่าสุดก็วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี หกห้า ตอนนี้ก็ หกแปด แล้วนะคะ ก็ติด สาม ปีกว่านำกลับมาอีกครั้ง ภายใต้การจัดทำนำมารีโนเวทโดยเสี่ยแขก พี เค แสนชัยมวยไทยนั่นเองนะคะ กระดูกมวยการผ่านเบอร์มวยไม่ต้องพูดถึงดีกว่าแน่นอนนะคะ ดีกว่าแน่นอนแต่นั่นแหละอยู่ที่การยืนระยะ แต่เชื่อมั่นว่าน่าจะต้องมาทำร่างกายเตรียมตัวฟิตซ้อมนานแล้วนะคะ ถึงจะมานำมาเสนอชกใหม่อีกครั้ง ก็คิดว่าถ้าไปได้หรือไปต่อได้ก็คงจะนำไปเพื่อรายการศึก one ลุมพินีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าทางฝั่งนมเปรี้ยวนี่ชื่อเสียง ชื่อเสียงบารมีมวยเบอร์มวยเนี่ยก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้ววันนี้นะแล้วก็ถือว่าเป็นการปล่อยเวทมาต่อยที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ วันนี้ ฉลามดำเนี่ยจะต่อยอยู่แค่ร้อยสิบ ร้อยแปด ร้อยเก้าไฟแรกกับการปล่อยเวทมาต่อยล่าสุดที่มาเจอกับเจ้าเพชรเอกที่มาต่อยในพิกัดร้อยสิบสามก็แพ้ให้เห็นอย่างชัดตาเลยนะคะว่าเป็นเวทเขาเรียกว่าเป็นมวยคือเก่งเล็กอะมาเจอเก่งใหญ่แล้วก็จะแพ้กระดูกรุ่นพี่นั่นเองนะคะวันนี้ก็เหมือนกันนะคะนมเปรี้ยวเนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือคล่องแคล่วครบเครื่องศาสตร์แข้งขวางหน้าแทงยัดไส้ไล่แขนดีอาวุธศอกคมต้นต้นต้องนำไปก่อนแน่นอนนะด้วย ฝีมือชั้นเชิงกระดูกมวยนะคะ ทางฝั่งของเจ้าแรมโบ้จิ๋วหรือฉลามดำถ้าจะชนะได้ต้องบดให้ทางฝั่งนมเปรี้ยวหมดอย่างเดียวนั่นเองแต่มองว่าขึ้นมาสามยกแรกน่าลุ้นมากๆอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้านมเปรี้ยวนะคะน่าจะวันนี้มาเปิดตัวไฟแรกด้วยชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สองของรายการค่ะนมเปรี้ยวพีเคแสนชัยนะคะจะชนะเจ้าฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีค่ะก็ผ่านไปสองคู่นะคะกับทัศนวิจารณ์ดีๆในศึกมวยไทยพลังใหม่ค่ะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะเข้ามาเป็นพี่น้องสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์ดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปต่อกันที่มวยคู่ที่สามของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะโล่ทองกรวยในเมืองยิมนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกรวยในเมืองยิมนะคะ นักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะคะชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะชนะน็อกยกสอง สองแผ่นดินชอแก้ววิเศษเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ศึก one ลุมพินีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะคะชนะคะแนนโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ที่สนามมวยราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนน สิริโชค สอสมหมายเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมที่ศึก one ลุมพินีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะคะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะสิงห์อุบลกระเป๋าลิงกี้หรือออุดอุดรนะคะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดอุบลนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยค่ะวัยยี่สิบปีนะคะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะชกมวยมาสี่สิบกว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลค่ะ สามไฟต์หลังนะคะชนะคะแนนยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ช่องเจ็ดสีค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะคะชนะน็อกยกสี่สิทธิศักดิ์สอประสบโชคเมื่อวันที่หกพฤศจิกายน ที่สนามมวยราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สามสิบสาม ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้น็อกยกสี่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ช่องเจ็ดสีค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์นะคะมาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่สามกันนะคะโล่ทองประเภทมวยฝีมือมวยขวาจังหวะฝีมือดักสาดแข้งต่อยหมัดวงในไล่แขนสู้เหลี่ยมเชิงดีนะคะในขณะที่จังเจ้าสิงห์อุบลนะคะมวยเข่าเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดีบูดุดันขยันออกอาวุธ ศอกอันตรายสำหรับคู่นี้นะคะจะเห็นได้ว่าทางฝั่งของเจ้าโล่ทองเนี่ยสามไฟหลังเนี่ยต่อยไว้ก็น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบวันนี้ปล่อยขึ้นมาสามปอนด์เลยนะคะมาต่อยที่หนึ่งร้อยสามสิบสามซึ่งเป็นมวยอ่าเป็นเวทของทางฝั่งเจ้าสิงห์อุบลหนึ่งร้อยสามสิบสามเลยนะคะถึงแม้ว่าไฟล่าสุดจะพลาดแพ้น็อกให้กับยอดเสกสรรก็ถือว่าเป็นการพลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มวยคู่นี้ในทัศนะมุมมองของเซียนเปี้ยวเนี่ยมองว่าน่าจะกินกันที่เวทนะคะการเจนเวทีการผ่านประสบการณ์มวยอะไรมวยเนี่ยโอเค อาจจะเคยไปต่อยศึก one ลุมพินีมาแล้วเหมือนกันประสบการณ์ดีด้วยกันทั้งคู่นะรูปร่างช่วงชกทางฝั่งเจ้าสิงห์อุบลได้เปรียบสูงกว่าหกเซนประเด็นสำคัญก็คือ ว่ากันที่เวทนี่แหละนะคะในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่สามของรายการนะคะสิงห์อุบลกระเป๋าลิงกี้ค่ะจะชนะโล่ทองกรวยในเมืองยิมนะคะไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะศิวกรเกียรติเจริญชัยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดสตูลค่ะวัยยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรซ้อมอยู่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยนะคะชกมวยมาเก้าสิบกว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆเจ็ดสิบกิโลค่ะสามไฟหลังนะคะชนะคะแนนชาคริยอยูราเยฟเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ค่ะแพ้คะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ Group เมื่อวันที่หกกันยายนที่ศึก one ลุมพินีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดแปดปอนด์นะคะและล่าสุดค่ะแพ้คะแนนกฤษณะดาวเด่นมวยไทยเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเด่นภูไทยซุปเปอร์เล็กมวยไทยค่ะพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดอุดรค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะวัยยี่สิบหกปีค่ะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะคะชกมวยมาร้อยกว่าไฟต์แล้วนะคะน้ำหนักปล่อยๆเจ็ดสิบกิโลค่ะสามไฟต์หลังนะคะแพ้น็อกยกหนึ่งเพชรเมืองศรีวันของโอม เอ็ม บี เค เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ศึก one ลุมพินีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะคะชนะน็อกยกหนึ่งประจันบานสจวิชิตแปดริ้วเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ราชดำเนินนะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสาม ปอนด์ค่ะ ล่าสุดชนะน็อกยกสามโมฮอคเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ค่ะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่เอกกันนะคะศิวกรเกียรติเจริญชัยนะคะมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงแรงหลักเหลี่ยมดี ในขณะที่เจ้าเด่นภูไทยเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยหมัดเข่ายัดไส้แรงบูดุดัน ตื้อดีสับศอกแรง แข็งแรงแข็งแกร่งสำหรับมวยคู่นี้นะคะ กระดูกมวยการผ่านเบอร์มวยก็ไม่ต่างกันประสบการณ์การเจนเวทีผ่าน สิงห์เหนือเสือใต้ผ่าน เวทีหลากหลายมาก็พอๆกัน นะคะ แต่น่าจะมองกันที่วันนี้หน้าเสือและเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เป็นเวทดีของเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะคะ อาวุธมวยความหลากหลายอะไรยังไงไม่ต่างกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันฝีมือมวยไม่ต่างกันนะคะแต่แต่แต่พอเบียดไปเบียดมาแล้วนะคะ ความได้เปรียบด้วยเวทและก็หน้าเสือตัวเงินนะคะ น่าจะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนะคะ ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ามวยคู่เอกนำรายการนะคะศิวกรเกียรติเจริญชัยค่ะ จะชนะเด่นภูไทยซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ ทัศนวิจารณ์ดีๆ สี่คู่ในวันนี้กับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่นำมาฝากสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอ็ม เอ็ม เก้าแปด ค่ะ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี มีแอดนำหน้าตามด้วย เอ็ม เอ็ม เก้าแปด นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิก เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์ดีๆ ที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากกับพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ คู่ที่หนึ่งค่ะ สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะคะ จะชนะพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยค่ะ คู่ที่สองนะคะ นมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยจะชนะฉลามดำรองแปะสำนักบกนะคะ คู่ที่สามนะคะ สิงห์อุบลกระเป๋าลิงกี้นะคะ จะชนะโล่ทองกรวยในเมืองยิมค่ะ และคู่ที่สี่นะคะ ศิวกรเกียรติเจริญชัยค่ะ จะชนะเจ้าเด่นภูไทยซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะคะ ก็ครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีค่ะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ คงต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ